เป็นนักบินอย่ามัวห่วงเรื่องเส้นสายสิ รู้ไหม คิดมากก็หัวปวด ไปนวดแผนโบราณบ้างสิ
หายิกูมากูวานาวานาคือว่ามันเป็นเกาะเล็กๆในแปซิฟิกค่ะ
เมไอ
อุ๊ยขอโทษเส้นเสียงอักเสบค่ะ
ใจเย็นครับคุณครับ นักข่าววิ่งไม่ไหวแล้วครับรอด้วยเฮ้ยเฮ้ยอยากไปนอนคุยกับลากมะม่วงหรือไงวะฮะ
คนท้องถิ่นบนเกาะลาลิลลี่ มักจะกล่าวมนต์สะกด เมื่อต้องพบกับช่วงเวลาที่ลำบาก เพื่อให้ตัวเองผ่านพ้นปัญหา และบรรลุถึงความสุขยิกุบะกูนี่โฮวานาวานาอย่าหัวเราะ อย่าลืมไปชมภาพยนตร์เรื่องต้าวนักบินจิ้นกันไหมจ๊ะ
ห้ากันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์รับรองหากคิดแต่คิดแต่
ต้าวนักบินจิ้นกันไหมจ๊ะ ห้า กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์